สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.แจ้งประชาสัมพันธ์การดำเนินการหลังการปิดรับสมัครเลือกสมาชิกวุฒิสภาทั่วประเทศเมื่อวานนี้ว่าเมื่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งระดับอำเภอได้ดำเนินการรับสมัครเสร็จสิ้นแล้วสำนักงานกกต.จะเผยแพร่บัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาเบื้องต้นของกลุ่มอาชีพและทุกอำเภอทางเว็บไซต์ของสำนักงานกกต. www.ect.go.th และแอปพลิเคชัน Smart Vote โดยประชาชนสามารถดูรายชื่อผู้รับสมัครเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาในเบื้องต้นจากช่องทางดังกล่าวได้ตั้งแต่วันนี้เวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไปทั้งนี้ภายในวันที่ 5 นับตั้งแต่วันสิ้นสุดการรับสมัครผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอจะตรวจสอบเอกสารและหลักฐานการสมัครคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครการถูกจำกัดสิทธิ์และการสมัคร1กลุ่มหรือ1อำเภอให้เสร็จสิ้นหากตรวจสอบแล้วเห็นว่าผู้สมัครมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามไม่ถูกจำกัดสิทธิ์และได้สมัครรับเลือกเพียงกลุ่มเดียวและอำเภอเดียว จะประกาศรายชื่อผู้สมัครทุกกลุ่มที่มีผู้สมัครในเขตอำเภอโดยแยกเป็นรายกลุ่มให้ประชาชนทราบเป็นการทั่วไปและประกาศไว้ณสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอสถานที่เลือกและจัดทำข้อมูลเผยแพร่ทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับกรณีที่ศาลปกครองกลางมีคำสั่งพิพากษาเพิกถอนระเบียบการรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาบางส่วนได้แก่ข้อ 7 ที่กำหนดให้ผู้สมัครใช้เอกสารแนะนำตัวขนาดไม่เกิน A4 ไม่เกิน 2 หน้ากระดาษข้อ 8 กำหนดให้ผู้สมัครใช้เอกสารในข้อ 7 แนะนำตัวผ่านวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์และข้อ 11 ห้ามผู้สมัครในกลุ่มวิชาชีพสื่อใช้วิชาชีพเพื่อประโยชน์ในการแนะนำตัวนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ชี้แจงว่าพร้อมน้อมรับคำตัดสินของศาลและจะดำเนินการตามนั้นเพราะเป็นประโยชน์กับประชาชน
ในชั้นสำนักงานเนี่ยถ้าศาลตัดสินมาเนี่ยอะไรที่ศาลตัดสินแล้วเป็นประโยชน์กับประชาชนเราก็จะดำเนินไปตามนั้นโดยหลักการเนี่ยครับถ้ามันเป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะครับแล้วก็ให้ประเทศชาติหรืออะไรมันเดินต่อไปได้เนี่ยอยากให้มันเป็นไปตามรถแมพมันน่าจะเกิดประโยชน์ที่สุดในลักษณะที่ทำลักษณะนี้ครับ
เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งยืนยันว่าการเพิกถอนระเบียบบางส่วนดังกล่าวไม่กระทบต่อกระบวนการทำงานของกกต.ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน